วงล้อสำหรับตระกูลชินวัตรในแวดวงการเมืองคุณหมอมองไงคะตอนนี้
พอมันมีคนในทางจิตวิทยาทันทีเลยนะ
อืม
วันนี้ถ้าไม่เป็นคุณแต่คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเพราะว่าคุณยิ่งลักษณ์คุณทักษิณก็หนาวแม้มันจะคนละส่วนกันนะ
อืม
คือของคุณยิ่งลักษณ์นี่เป็นเรื่องของศาลปกครองสูงสุด ของคุณทักษิณนี่เป็นเรื่องของศาลฎีกาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองแม้จะคนละศาลกัน
ค่ะ อืม
แต่ทางอารมณ์ความรู้สึกทางการเมืองแล้วมันมีผล เพราะว่าคุณทักษิณก็ใจตุ้มๆต่อมๆเหมือนกันนะกับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้
อืม อืม ก็คือว่ามันดูแล้วเหมือนกับเส้นทางมันมองไม่ค่อยเห็นแสงสว่างเท่าไหร่หรือเปล่า
คือมันเป็นกรรมอ่ะมันเป็นการกระทำที่พวกคุณกระทำเองเวลาพวกคุณกระทำเองสุดท้ายแล้วกฎหมายก็จะต้องทำงาน
อืม อืม
วันนี้ถ้ากฎหมายทำงานแล้วเนี่ยคุณไม่ต้องไปโทษคนอื่นเลยมันเป็นสิ่งที่พวกคุณทำเองทั้งสิ้น
อืม
ถ้าคุณทำด้วยความโปร่งใสตรงไปตรงมาสิ่งเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้น
ทีนี้ถ้าสมมุตินะมันเป็นไปในทางที่ทางศาลเนี่ยให้ชดใช้จริงๆมันก็อาจจะเกิดในปรากฏการณ์อย่างหนึ่งเนาะเพราะว่ามันจะต้องยึดแล้วก็อายัดแล้วก็เอาทรัพย์สินเนี่ยมาในยุคของหลานสาวเป็นผู้ที่มีอำนาจและเป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารอยู่ในขณะนี้คุณหมอคะ
มันก็น่าจะสนุกเหมือนกันเพราะว่าเกิดถ้าสมมติว่า
อืม
ศาลท่านตัดสินโอเค คุณต้องชดใช้การบังคับใช้
อืม
การบังคับคดีจะเกิดในยุคของหลานสาวนะ
ค่ะ
คุณนุ้ยจะต้องดำเนินการในการยึดอายัดขายทอดตลาดทุกอย่างเพื่อเอามาใช้หนี้หลวง
อืม
ก็ต้องดูว่ารัฐบาลของคุณแพทองธารจะทำยังไงบ้างนะ
อืมอืม
แต่ผมมองเนี่ยผมรู้สึกว่ากระบวนการยุติธรรมเรา คนรู้สึกอุ่นใจขึ้น
อืม
สัปดาห์ที่ผ่านมาเราเห็นกต.
ค่ะ
ได้มีการให้ออกจากราชการ
อืม
ผู้พิพากษาทั้ง3ท่าน ก็มันบ่งบอกว่า ศาลเองท่านก็กำลังปรับกระบวนการทุจริตที่เกิดขึ้นนั้นคดีต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ ผมคิดว่าประชาชนน่าจะอุ่นใจขึ้น
อืม
คิดว่าศาลท่านน่าจะเอาจริงตามหลักการที่ควรจะต้องเป็น
ค่ะ